คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคก็สวัสดี FC สายเขียวทุกๆท่านนะครับอ่ะอีกแล้ววันนี้มา collab กับคุณ
สวัสดีครับผมมามี่ครับผม
เช่นเคยครับผมกับต้นเดือนเดือนนี้อีกแล้วครับมามี่ชวนเรามา collab กันอีกแล้วเพื่อนครับ ไปดูกลุ่ม Lucky Time ก่อนเพื่อนครับนี่ฮะจอร์ดอิดพี่กอดอิดแจ้งเกมรอบบ่าย3วันนี้มา PG 4เกมโจ๊กเกอร์4เกม PP 2เกมวันนี้เพื่อนครับโอ้โหกระทิง
อย่าไปเล่นพี่บัง
โคตรเกลือใช่ไหม
อย่าไปเล่นครับ
วันนี้ฮะช่วงนี้ไอ้จิ๋วมันมาครับแล้วดันอยู่ในช่วงของ Lucky Time ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นเกมไอ้จิ๋วกันนะไมอามี่มัน วัน
<laughs> ไม่เราไม่ได้ collab กันนานไงพี่บัง ใช่ไหม
ล่าสุดก็สุดจัด นะ โอเคครับผมนะสำหรับใครสนใจเข้ากลุ่มก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่บังและไมอามี่ด้วยนะครับและเช่นเคยไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม
โอเคครับผมแล้วก็มาอยู่กันในหน้าเกมผู้จิ๋วนะครับเพื่อนๆครับกับทุน 5,000 บาทนะวันนี้ก็เราสองคนเช่นเดิมนะเพื่อน
ทุน 5,000 ครับผมช่วงนี้ครับไมอามี่มันเห็นว่าไอ้จิ๋วมันมาพี่บังไปบอกมันเองเลยว่าช่วงนี้ไอ้จิ๋วมาไปไงเดี๋ยววันนี้เราจะลองที่ bet เท่าไหร่ดีครับ bet ร้อย
เบ็ดร้อยเหมือนเดิมพี่บัง
bet ร้อย bet เอ้ย
เบ็ดร้อยเหมือนเดิมเบ็ดร้อยเหมือนเดิม
bet ร้อยเหรอ bet ร้อยเหรอ
เบ็ดร้อย
เอาชัวร์เปล่า
ก็เหมือนเดิมอ่ะพี่บัง
bet 150หมุนเหมือนเดิมไหม
โอเคฮะ
เดี๋ยวเราไปเล่น bet 150หมุนเหมือนเดิมนะครับกับทุน 5,000 ของเราอีกแล้วเพื่อนครับ
<laughs> ถ้ามันจะมามันก็ต้องมาพี่บังครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่า PG มันต้องปั่น ก็เลยว่าเอ้ยนึกถึงเกมปั่นเลยนึกถึงพี่บังขึ้นมาไงที่เคยบอกว่าพูดจิ๋วมันมา
มัน
ใช่ไหม
ไปเห็นไงว่าแบบใช่ช่วงนี้จิ๋วมาจริง มาจริงๆเลยช่วงเนี้ย
หวังว่าจะมาในรอบผมด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมมาเล่นกับพี่บังแล้วมันไม่มา
ก็ต้
ไม่เอานะอันนี้ไม่เอานะ
องลองดูครับ
<laughs>
Lucky Time รอบบ่าย3วันนี้ฮะพูดจิ๋วของเราโอ้โห ตัวแพงแบบนี้หมดหวังครับเพื่อนครับเอ้ยเฮ้ย ว่าแล้วไม่มีหวัง
เฮีย10หมุนผ่านไปแล้วนะ 1,000 พี่บังครับ
10หมุนแบบไม่มีอะไรเลยนะ
ทะลึ่งแล้ว ทะลึ่งแล้ว เคมาเรียบร้อยเพื่อน
โอ้โห ไอจิ๋วนี่ต้องดวลยาวๆเพื่อนครับ
ไป
ดูกันยาวๆเลยครับ
เอ๋มาแฟบ ผมขอแบบเห็นเป็นบุญตาเข้าแบบ free spin bet 100เป็นบุญตาทักทีพี่บัง
โอ้โห กูกรี๊ด
กรี๊ดไหม
กรี๊ดเลยถ้าเข้า แต่เดี๋ยวนี้มันไม่จ่ายไงเดี๋ยวนี้เข้า
<laughs>
free spin มันไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยจ่ายอ่ะ
ของพูดจิ๋วเนี่ยเหรอ
ใช่ไม่เหมือนเมื่อก่อนถ้าเข้านะโอ้โหเป็นร้อยได้เป็นแสน บอกตรงเลยนะแต่ไม่เคย
เป็นแสนคงจะอยู่ไม่ไหวอ่ะพี่เนาะ
เห มือนกันนะพี่ปังไม่เคยเล่น bet เยอะๆแบบนี้หรอก มีแต่มามี่นี่แหละมาชวนกู
เอาเราต้องไปด้วยกัน เรารวมกันเรา ผลประกอบการเราดีตลอดเลยพี่บัง
โหเบียร์มาว่ะเพื่อนเจมาดิโอ้โหเคทั้งสาม
เค เรียบร้อยไปยังไงเพื่อนเจได้ครับดอกนี้
เอาว่ะ ได้เจได้ 10ได้เจได้10ป๊าบโอ้โห
ไปโอ้โหทำไมเบาจังวะ
เบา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 คิวช่องหนึ่งต่อคิวช่องหนึ่งต่อคิวช่องหนึ่งต่อ
เอ้ย
เอาเรื่องเพื่อน
มาได้วายสองแถวสาม
ได้เจแน่นอนครับขอเบียร์ช่องสอง
มา
เบียร์ช่องสองเพื่อนเบียร์มาเบียร์โอ้
เอ้ย
โหยังไม่ใช่
ขนมปังอะ
นมปังช่องหนึ่งอะ โอ้โหไอเวน
โอ้
ไอเวน
โห20หมุนผ่านไปเพื่อนๆครับ
ไอจิ๋วนะถ้ามันจะแตกนะบอกก่อนเลย
ไปแล้ว 1,000
บอกก่อนเลยนะนี่เคล็ดลับเลยต้องตั้ง Y
ยังไงฮะ
ต้องเป็น Y
ถ้าขึ้นวายมานี่คือมาแน่ๆใช่ไหมพี่บัง
บอกเลยนะว่ารวบเต็มกระดาน
เอ้ย
ต้องติด Y
ถ้ามาแบบนี้คือหมดสิทธิ์ใช่ไหมถ้าไม่มีวายอย่างเงี้ย
แล้วเอก คือมันจะแตกน้อยอ่ะเนี่ยเหมือนต้องเปลี่ยนเป็น Y อ่ะ
ถ้าวายแล้วเชื่อมต่อคือเรียบร้อยเลยใช่ไหม
คือแบบโอ้โหเต็มตัวเต็มกระดานไอ้จิ๋วอ่ะความมันของมัน
เอาครับครึ่งทางครับตอนนี้ครับเพื่อนๆครับ
แต่สำหรับสาวกไอ้จิ๋วนะสำหรับคนที่ชอบคือมันชอบแตกนอก
เกมนี้เหรอครับ
ไอ้จิ๋วใช่ไอ้จิ๋วอ่ะคือถ้าเข้า free spin เมื่อก่อนคือ 100% นะเรากำไร ส่วนข้างนอกเนี่ยโอกาสแตกนอกมันสูงมาโอ้โห
โอ้ ย1,200เอ
โอ้โหนึกจะมามึงก็มาโอ้โห
้ย มาแบบไม่กล่าว
1,200 เพื่อน 10ดิ 10ดิเคเอาเคเอาเค
เค เอา
นี่แหละนี่แหละ แล้วดูแล้วหาเลยนะคิวก่อนโอ้
สิมา คิว ไปแล้วเพื่อน
ยเบาเบา
เอ้ยเกิดมาเอาเพื่อน
หามาต่อโอ้โห นี่แหละ ตั้ง Y มา A ช่อง2 A ช่อง 2 A
ขอเคได้ไหม เคดีกว่า
โอ้โห บอกแล้วบอกแล้วต้อง A
โอ้โห ของจริงว่ะเพื่อนครับ
โอ้โห
5,000 บาทแตกนอกอีกแล้วเพื่อน
แบบนี้ฮะแบบนี้เลยฮะ
เอาว่ะแบบนี้ค่อยมี กำลังใจในการเล่นหน่อยพี่บังครับ
แบบนี้เลยครับที่บอกคือแบบนี้เลยจริงๆไอจิ๋วต้องแบบนี้เลย
เย้ย มาแล้วครับผ่านไปครึ่งทาง เริ่มมาว่ะ
ไอจิ๋วต้องเล่นแบบนี้จริงฮะ10มาดิ
วันนี้เราจบที่เท่าไหร่ดีพี่บัง เราจะจบกันสักที่เท่าไหร่ดี
ประมาณนี้กูก็โอนะ
<laughs>
จริงๆไม่เคยจะหวังหมื่นหวังแสนหรอก
เฮ้ยมากับผมมันต้องหวังเลยพี่บัง
เอาประมาณนี้ 10 ก่อนอุ้ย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 
เฮ้ยเบียร์ โอ้โหเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ขอเบียร์ครับผม
อุ้ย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 เบียร์ช่องหนึ่งเบียร์ช่องหนึ่งเบียร์ช่องหนึ่ง
ไอ
โอ้โห จะบอกนะเมื่อกี้ถ้าเป็นเบียร์โคตรแพง
โอ้โห
แพงกว่า 5,000 อีก เคก่อนเคก่อนไอ้
เอา
ลูกรักบังทั้งทีเพื่อนครับอย่าทำให้ผิดหวังลูกรักลูกรัก
โอ้โหผมขอ scatter เถอะอยากเห็นว่ะ
ลูกรักบังอย่าทำให้ผิดหวัง scatter วันนี้
อยากเห็นเป็นบุญตาว่ะ
น่าจะไม่ลงเพราะว่าหน้ากระดานแทบจะไม่ค่อยปล่อยลงมาเห็นปะจะไม่ค่อยเห็นตัว scatter แสดงว่าวันนี้โอกาสน้อยเลยครับ
โอ้ยนี่คือเทคนิคดีๆจากพี่บังเลยใช่ไหม
สุดยอดแล้วแต่ว่าพูดถึงพูดจิ๋วเนี่ยพี่บังนี่สุดยอดแล้วไป
<laughs>
ลูกรักบังเนี่ย หลังๆมันเพี้ยนไปหน่อย โอ้โห
เอาครับเหลืออีก 8หมุนครับผม
เริ่มว่าวครับ เริ่มว่าวฮะเริ่มว่าวฮะ
จบนี้เราขยับ bet ไหมหรือเราต่อ bet เดิมพี่บัง
ต่อเป็นเดิมดิพอแล้วมั้ง
<laughs> โอเค
ทะลึ่งเคก่อน
เอ้ย
เริ่มแล้วเพื่อนครับโอ้โหวายอยู่ไกลว่ะ เสียดายเอ
ไปโอ้โหเอ้ยวายตั้งนึกจะถึงว่ะ
อยู่ไกลอยู่ไกล
ไม่ถึงครับ
วายต้องช่อง2กับช่อง3เท่านั้นนะ แล้วแบบกรี๊ดเลยเต็มตัวกรี๊ดได้เลยอะ
<laughs>
เต็มตัวกรี๊ดอะตอนมันรวบกระดานอะมันแววมันทองทั้งกระดานอะแต่ว่าตอนนี้มันดูดกูแล้วเพื่อนครับ
เอ้ยหมุนสุดท้ายครับผม เอาไงพี่บัง
จบดีกว่า
เอ้ยอีกสักทีได้ไหมผมขออีกที50อีกทีฮะ
sample ให้
อ่ะ
ลองเสี่ยงอีกสักรอบนึงครับลองเสี่ยงครับลองเสี่ยงครับ
สักรอบอีกสักรอบครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ในใจผมยังหวังว่าให้มันเข้า
คือ
scatter อยู่นะ
อย่างน้อยถ้ามันขาดทุนก็เจ็บไม่เยอะมองไปขาดทุนแล้วเนี่ยบังเนี่ย
ไม่เอาอย่าพูดอย่างนั้นตบปากตัวเอง10ทีพี่บังครับ
กลัวกลัวกลัว กลัวเลยบอกตรงเหมือนมันไม่ค่อยจ่ายแล้วไง
เฮ้ยเราต้องศรัทธาพี่บัง
ไอ้จิ๋วปกติได้แล้วต้องรีบชิ่งนะ
แล้วนี่ไอ้นี่คือผมหวังไปถึง scatter แล้วนั่นแหละ
จริงเหรอมันไม่มีเลยวันนี้ดูดิ ดูดิ
เอาหน้าเราต้องอยู่ด้วยความหวังครับผม
ไป
มาแล้วเห็นไงเห็นไหมเห็นไหม
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
แต่เกมไอ้พูดจิ๋วนี่มันก็เหนื่อยๆเหมือนกันนะพี่บังนะ
แต่เป็นแนวนี้ครับ
คือมาแบบเรื่อยๆ
ฝึกความอดทน
มาเรื่อยๆ
ฝึกความอดทนของผู้เล่นนะ แนวนี้ฮะ
<laughs> เออ
มันจะน่าเบื่อฮะ เบียร์มาโอ้โหได้คิวว่ะสุดยอด
เอ้ยได้อยู่เอาครับพี่เบียร์ไอพี่เบียร์พี่เบียร์
เบียร์มาเลย ขนมปังช่องหนึ่งขนมปังช่องหนึ่ง
พี่บัง <laughs> พี่เบียร์ เป็นพี่เบียร์ไปแล้วกู
เบียร์เมา แล้วกินเบียร์เมาแล้ว
<laughs> เอาไปต่อไปกันต่อเอาเฮ้ยเฮ้ย
ไป โอ้โห scatter มา2ตัวน่าลุ้นน่าลุ้น
โอ้ย
ถ้ามีคำนวณต่อเมื่อกี้ได้ลุ้นนะ
แต่ผมยังไม่เห็นมัน3ตัวเลยนะ
มันไม่ค่อยจ่ายเนี่ยเหมือนตัวแพงมาดักแบบเนี้ยยาก จะบอกกันนะว่าไอ้ไมโครเวอร์ไอ้หมวกไอ้ไปอะไรพวกเนี้ยหมดสิทธิ์มันไม่คำนวณหรอก3ตัวเนี้ยไม่รู้จะมีไว้ทำบ้าอะไร
ให้ลุ้นกันเล่นๆไง
มันเป็นตัวแพงไง
มันแบบเหมือนทั่วไปอะพี่บัง
มันเป็นตัวแพงมากเลยอ่ะไม่รู้มาทำบ้าอะไรขัดขวางมากเลยไหมครับ
แต่เอาหน่ายังดีกว่าไอ้บัฟฟาโลพี่บังเอ้ย
โอ้ยเกมนั้นทุเรศเคจังหวะนี้สวยฮะเคเปิดมาสวยฮะประมาณเนี้ยลายประมาณเนี้ยน่าลุ้นเพื่อครับ
เจ๊ ได้อยู่ครับขอเจละกันเบิร์ด
ขอเจ ช่องหนึ่งเจช่องหนึ่ง
โอ้ย ผมว่าดูท่าน่าจะได้หยุดนะบัง
ก็บอกแล้วว่าอย่างไอ้จิ๋วอะได้แล้วต้องรีบเลิก
อ่ะผมขอหมดนี้แหละอ่ะ
ปล่อยแล้วไงปล่อยไหลแล้วไง เท่าทุนแล้วนะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
<laughs> ใจเย็นก่อนยังเหลือครึ่งทางครับเพื่อนๆครับ
จะเท่าทุนแล้วไง
ยังเหลือครึ่งทางพี่บัง
โอ้โธ เลิกแล้วก็จบไปจริงๆอะ ดูดิดูดิ
เดี๋ยวสิอย่ารีบลุ้นกันก่อน
ขอเท่าทุนนะ
ครับผม
ขอเท่าทุนนะแย่สุดขอเท่าทุนนะไอ้
เอ้ยมาแล้วเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว
เสียงดังแล้ว 10 มาโอ้โห
โอ้ยเย้ย
10มันต้องช่อง3นี่
เดี๋ยวสิมันกำลังมา
K ช่อง2 โอ้โห
มันถึงคราว มา
มาอะไร
<laughs>
ลายไม่สวยเลยอ่ะมามี่
โอ้ยจะถึงจะเท่ากลับไปเท่า 5,000 อีกแล้วพี่บังเอ้ย
ลายไม่สวยเลยไมอามี่
เดี๋ยว
ขอ10ก่อนง่ายๆ
มันกำลังมามันกำลังมา
10 A ต่อช่อง2เบียร์ก็ได้เอ้
เอ้ยเอาดิ
ยเอาดิ เอาดิเปลี่ยนเป็น
เคมา
K ช่อง1 K ช่อง1
โอ้ย ไอ้ยังไม่ไหลเลยว่ะ
มันไม่ค่อย combo อ่ะ มันไม่ค่อย combo อ่ะ
มาใหม่คิวอะผมขอคิวช่องหนึ่งอะ
ไอ้
เอ้ยเอาดิ
เฮ้ยได้ลุ้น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 
ตามคำขอว่ะ
ไอ้แม่เหล็กปั๊บมาแล้วแม่เหล็กตั้งวายแบบนี้ขอเบียร์ช่อง2ลงมาโอ้โห
เอ้ย เอ้ย
เบาว่ะ
ยังได้อยู่
แม่งเอ้ยโอ้โหนึกว่าเบียร์
เอาอะได้กลับมาครับ
อยากได้ตัวแพงเอ้ยเบียร์มาไหมครับ
อะ ยังได้กลับมาอยู่
แม่เหล็ก 2ช่องนี้กรี๊ดเลยนะโอ้โหิ
โอ้โหเก น
เอ้ย
<laughs>
ถ้าใช่ละกรี๊ดเลยเมื่อกี้เต็มตัวกรี๊ด
เอา12หมุนสุดท้ายเพื่อนครับ โอ้โหจะไม่มาจริงเหรอ scatter เนี่ย
คิวก่อนโอ้โหใบโคเวอร์
จะไม่มาจริงเหรอ scatter ไอ้เพื่อนโอ้โห
คงจะยากครับมามี่
โอ้10หมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ
พี่บังบอกเลยว่าน่าจะยากครับ
ยังไงเพื่อนครับ
โอ้โหลายแบบ
เราจะกลับบ้านเท่านี้จริงๆเหรอ
ลายเริ่มไม่ใช่
เราจะกลับบ้านเท่านี้จริงๆเหรอ
เคก่อนโอ้โหดูดิ
โอ้โห
อะโถเอ้ยง่ายๆเนี่ยง่ายๆ
เอ้ย ยังไงล่ะเนี่ยเพื่อนครับ
พอป่ะพอป่ะมามี่
โอ้โห
พอไหม โอ้มีแบบหน่วงๆด้วยหน่วงๆด้วยนะจังหวะนี้เป็นไงจังหวะนี้เป็นไงโอ้โห
เอาเลย เอาเร็ว ยังไงเพื่อน
ขอคิวช่องหนึ่งคิวช่องหนึ่ง
เอาเร็วเฮ้ยเกือบมาเพื่อนเกือบมา
เอ้ย เกือบมาช่องสองกรีดเลยนะโอ้ย
เกือบมาโอ้โห
โอ้ยได้ไปต่อนิดนึงเพื่อนครับเจมาเอาลงปังช่องหนึ่ง
ขนมปัง ขนมปังเพื่อน โอ้โห
โอ้โหบอกแล้วไงว่าถ้ามันจะแตกนอกมันเป็นประมาณนี้
ผมบอกแล้วว่าให้ศรัทธาเป็นยังไงล่ะพี่บัง
แล้วไหน scatter หาไม่เจอไหมครับแต่ไม่เป็นไรนะกูไม่เอานะไม่ต้องหาแล้วนะพอนะ
ต่อหรือเลิกครับ
ไม่หาแล้ว scatter พอเพียงเท่านี้ดีกว่านะ
<laughs> โอเคอ่ะพอก็พอครับผมเดี๋ยวพี่บังจะหัวใจวายนะครับ
โอ้ย ไม่ไหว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 โอเคนะโอเคครับผมวันนี้เพื่อนๆพี่บังก็มาเท่านี้พอแล้วนะกูเกือบจะไม่รอดแล้วเพื่อนครับอ่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด
ฮะ
Subscribe ให้พี่บังและ My Army ด้วยนะครับและเช่นเคยอะไร
แล้วก็ใครอยากให้ผมกับพี่บังไปเล่นในเกมไหน ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวไปจัดให้แน่นอนครับผมนะ
ได้ครับผมและเช่นเคยนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ
บ๊ายบายครับผม